ที่นี้คือภูทับเบิกนะคะ ยอดเขาสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ 1,768 เมตรนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวที่ภูทับเบิกนะคะเป็น
ตอนนี้เรามาอยู่บน ภูทับเบิกแล้วนะคะ
ปลายฝนต้นหนาวนะคะ บรรยากาศคือดีมากๆ หมอกลงเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนที่เราขึ้นมานะคะ เราขึ้นภูในเวลาตีสี่กว่าๆนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่ บนยอดภูทับเบิกแล้วนะคะ บรรยากาศคืออากาศเย็นๆลมพัดเย็นๆนะคะ
นี่เพื่อนร่วมทางของเรามา
อากาศไม่หนาวมากนะคะ กำลังดีค่ะ บรรยากาศดีมากๆ
เย็นมาก
คนที่มาเที่ยว
อยู่ข้างบนภูทับเบิกจะ
ค่อนข้างเยอะนะคะช่วงนี้
8 องศานะคะตอนนี้
ฝนไม่ตกนะคะ อากาศบรรยากาศดี ตอนนี้ฟ้ายังไม่สว่างนะคะ ปกคลุมด้วยเมฆอันสวยงามนะคะ มองไม่เห็นวิวนะคะ ตอนนี้ยังไม่สามารถมองเห็นวิวได้ แต่ดูเป็นภาพรวมแล้วคือสวยงามค่ะ สวยงามมากๆ บรรยากาศดีอะค่ะ บรรยากาศดีมาก บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆ แนะนำเลยนะคะ มาช่วงนี้ ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่า
ตอนนี้อยู่ด้านบนอากาศค่อนข้างเย็น
เป็นช่วงที่ ทุกคนนิยมที่จะขึ้นภูนะคะ มากยิ่งเรามากางเต็นท์จะดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะหมอกเยอะมาก ลมเย็นนะคะ
มาชมบรรยากาศดีๆ รับไอ ธรรมชาตินะคะ เป็นอะไรที่สดชื่นและสดใสมากๆเลย อยากให้ทุกคนเข้าได้มาเที่ยวนะคะ
ทะเลหมอก
ทุกพื้นที่เต็มไปด้วยหมอกนะคะ หมอกคลุมไปหมดเลย
ขณะนี้เวลา ตี 5:45 นาทีนะคะ อากาศเย็นมาก อากาศอยู่ที่ประมาณ 18 องศานะคะ ที่ภูทับเบิกตอนนี้หมอกลงเยอะมาก มองยังไม่เห็นวิวทิวทัศน์นะคะ อาจจะมองได้เห็นนิดเดียว มีลมพัดเย็นๆ อันนี้คือเพื่อนร่วมทางนะคะ ที่มา บัสคันเดียวกันนะคะ เราจะรอดูทะเลหมอก หรือว่าตะวันขึ้นนะคะ เป็นสถานที่ที่ น่ามาท่องเที่ยวมากๆ ตอนนี้เราอยู่จุดสูงสุดของภูทับเบิก เรายังไม่สามารถมองเห็นวิวได้ สวยๆนะคะ ตอนนี้รอดูพระอาทิตย์ขึ้น เพราะว่าหมอกลงเยอะมาก ทุกคนก็จะเก็บภาพความ ทรงจำสวยๆ แล้วก็วิวอันสวยงาม สวยสดงดงาม บรรยากาศดี
เปิดเพลงเต้นแอโรบิกกันครับ
อืม
คลายหนาว
น้องอิงอิงเป็นไงมั่งหนาวไหม อิงอิงเป็นไงมั่ง
ธรรมดาค่ะ
ธรรมดาเหรอคะ
ธรรมดาร้อนค่ะ
รอ ด้านนี้จะเป็นอาคารหอดูดาวนะคะ
หมอกมันยังขึ้นอยู่เลย เอาเป็นอะไร
ทะเลหมอก
ให้ดูวิวไง
ทะเลหมอกมองไม่เห็นเลย ทะเลหมอกจริงๆ ทางด้านล่างด้านโน้นก็จะมีที่กางเต็นท์นะคะ จะมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์เพื่อพักผ่อนนะคะ อาจจะเป็น เนื่องด้วยวันหยุดยาวนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ค่อนข้างเยอะมาก พาทุกคนมาดูทะเลหมอกค่ะ
เริ่มสว่างแล้วเห็นไหมพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว เมื่อกี้ยังนี่ขึ้นอยู่ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเห็นไหม แน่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  เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ยนะสวยสวย
เฮ้ย เราเห็นแล้ว เราเห็นแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ว้าว โอ้ย เป็นบรรยากาศที่สวยมาก
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน
อันนี้เป็นแสงแรกของวันนะคะวันนี้ โอ้ บรรยากาศดี
สว่างละ
ย้อนแสงใช่ไหม
อืม สวยมาก
ด้านนี้ก็จะเป็นโดมที่พักนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวนะคะ ทะเลหมอก จะมีกางเต็นท์กัน บรรยากาศดีมาก สดชื่น สดใสมากๆ หนาวมากเลย อันนี้จะเป็นจุดกางเต็นท์ ที่นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นะคะ ควันออกจากป่าอันนี้ด้านนี้ก็จะเป็นร้านค้านะคะ ร้านค้าก็จะมีขายของพวกเครื่องดื่มนะคะ ขนมนมเนย แล้วก็มีพวก หมวกนะคะ กันหนาว หมูปิ้งก็มี อันนี้เป็นอาหารเช้าบนภูทับเบิกนะคะ ก็จะเป็นไข่ทรงเครื่องเหรอคะหนู ใส่ไข่ทรงเครื่องนะคะ ก็มีข้าวจี่นะคะ ก็จะมีมันเผา มีข้าวโพดนะคะ น่ากินมาก นี่ไง อันนี้เป็นกาต้มน้ำ ตะกี้มีสั่งกาแฟไปนะคะ ค่ะ นี่ กินกาแฟ พร้อมกับแม่ค้าสวยๆ น่ารักนะคะ มีหมูปิ้งด้วย ขนมปังปิ้ง อันนี้ผลไม้ที่อยู่บนภูทับเบิกนะคะ โอ้ มีไวน์ด้วยนะคะ ไอ้นั่นใช่หรอ บัวหิมะอ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้6 โมงกว่านะคะ หมอกยังไม่หมดเลย หมอกยังลงมาเรื่อยๆนะคะ มื้อเช้าที่ภูทับเบิก ขนมปังเหรอ ขนมปังเหรอ นี่ อันนี้กินกาแฟนะคะ กาแฟร้อนๆ coffee coffee